titaree xiaowang789สวัสดีค่ะ หวังอี้ป๋อเป็นศิลปินยอดนิยม ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ภาพยนตร์ ละครโทรทัศน์และอัลบั้มใหม่ The Spectator ของเขา ได้รับความรักจากผู้ชมจำนวนมาก และเขายังได้รับแฟนๆที่เหนียวแน่นมากมาย เมื่อใกล้สิ้นปี บล็อกโปรโมทของหวังอี้ป๋อก็ได้เผยแพร่สรุปสิ้นปี 2023 ตามแนวทางปฏิบัติของปีก่อนๆของเขา เมื่อเทียบกับสรุปสิ้นปีก่อนหน้านี้ ในปี 2021 ผลประกอบการของปีนี้ในปี 2023 นั้น สะดุดตาเป็นพิเศษ บล็อกประชาสัมพันธ์สรุปปีแห่งความสำเร็จ และยอดเยี่ยมของหวังอี้ป๋อจาก 6 แง่มุมได้แก่ ความสำเร็จด้านภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ การสร้างสรรค์เพลงและเทรนด์แฟชั่น ความร่วมมือกับแบรนด์ธุรกิจ กิจกรรมปาร์ตี้ โบนัสรางวัลและการมีส่วนร่วมรับผิดชอบต่อสังคม หวังอี้ป๋อได้รับความนิยมมาเป็นเวลา 4 กว่าปีแล้ว และได้มีการแสดง street dance เป็นเวลา 3 ปีติดต่อกัน ในช่วงพีคของเขา เขาได้ถ่ายโฆษณามากกว่า 40 แบรนด์ นิตยสารมากกว่า 12 ฉบับ งานพรมแดงต่างๆ และกิจกรรมกระแสหลักนับไม่ถ้วนต่อปี ในปีที่ 5 ของการจัดอันดับสูงสุด จำนวนการรับรองทางธุรกิจของหวังอี้ป๋อยังคงไม่มีใครเทียบได้ ในปีนี้ นางโจรและ Being a Hero ได้ปรากฏบนทีวีดาวเทียมหลายครั้ง ในฐานะนักแสดงนำในทีมอีสปอร์ตเรื่องแก๊งยูฮาร์ด หวังอี้ป๋อได้คว้ารางวัล Golden Eagle Trophy ซึ่งเป็นหนึ่งใน 3 เหรียญทองจากซีรีส์โทรทัศน์และได้รับรางวัลนักแสดงคนโปรดของผู้ชม ในงาน China TV ครั้งที่ 30 รางวัลอินทรีทองคำ แม้แต่การออกอากาศออนไลน์ของ Being a Hero ก็ยังคงรักษาเรตติ้งทีวีดาวเทียมที่ดี นับตั้งแต่เปิดตัว ในส่วนของละครโทรทัศน์อื่น ๆ ได้แก่ บทที่เลือกของ ID Shine on China ซึ่งได้รับรางวัลเฟยเทียนอวอร์ดและ Golden Eagle Award และได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล Magnolia Award ในบทบาทนักแสดงในเรื่อง ตำนานลั่วหยาง ทั้งคู่ได้รับรางวัล ผลงานภาพและเสียงออนไลน์ที่โดดเด่น ปีนี้เป็นปีแรกของหวังอี้ป๋อในอุตสาหกรรมภาพยนตร์และเป็นปีที่ดีสำหรับภาพยนตร์ทั้ง 3 เรื่องของเขา ได้ประสบความสำเร็จตั้งแต่บ็อกซ์ออฟฟิศไปจนถึงรางวัลต่างๆ มีคนบอกว่าวงการภาพยนตร์เจาะลึกได้ยาก ถ้าดูการเปลี่ยนแปลงของไอดอลคนก่อนๆ ความนิยมของพวกเขาทั้งหมด หยุดนิ่งหลังจากภาพยนตร์ออกฉาย ภาพยนตร์ 3 เรื่องของหวังอี้ป๋อไม่มีเงินลงทุนขนาดใหญ่ ไม่มีผู้กำกับรายใหญ่ แต่หวังอี้ป๋อสามารถนำพาผลงานที่เขาแสดง ให้ได้รับความนิยมได้ด้วยตัวของเขาเอง เนื่องจากหวังอี้ป๋อแสดงในภาพยนตร์ 3 เรื่อง บทบาท 3 ประเภทและ 3 ตัวละคร เขาได้พิสูจน์ด้วยตัวของเขาเอง ให้ประสบความสำเร็จด้วยเงินจริงบนบ็อกซ์ออฟฟิศให้ผู้ชมได้เห็นเสน่ห์ของหนัง และได้รับการยืนยันด้วยรางวัลภาพยนตร์ เพียงปีเดียว ยังรวมถึงการเสนอชื่อเข้าชิง1ใน 3 เหรียญทองของภาพยนตร์ รางวัลนี้ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงทักษะการแสดง และบทบาทของหวังอี้ป๋อ ที่ได้รับการยอมรับในอุตสาหกรรม หวังอี้ป๋อได้รับการเสนอชื่อเข้าชิง นักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม ในงาน China Golden Rooster Award ครั้งที่ 36 จากเรื่องนิรนาม ได้รับรางวัล Most Media Attention Actor Award จากเรื่องนิรนาม และ Born to Fly ได้รับรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม ในงานเทศกาลภาพยนตร์ชางชุน One and Only ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลกวางทอง สาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยม My Friend ได้รับการคัดเลือกให้เข้าร่วม การแข่งขันภาพยนตร์สั้นในเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเบอร์ลินและรางวัล Golden Bear Award การเก็บเกี่ยวรางวัลส่งท้ายปีของหวังอี้ป๋อยังไม่สิ้นสุด มีข่าวดีมาอีกในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ว่าหวังอี้ป๋อได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล Asian Film Award Newcomer Award จากเรื่องนิรนาม Asian Film Award ซึ่งได้จัดขึ้นร่วมกันโดยเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติที่สำคัญของเอเชีย 3 เทศกาลได้แก่ เทศกาลภาพยนตร์นานาชาติฮ่องกง เทศกาลภาพยนตร์นานาชาติปูซาน และเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติโตเกียว เป็นที่รู้จักกันทั่วไปในชื่อ Asian Little Oscar การได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลเป็นสิ่งที่ดี เป็นการเริ่มต้นความสำเร็จของหวังอี้ป๋อในฐานะนักแสดงในปีใหม่ ปัจจุบันหวังอี้ป๋อได้รับรางวัล Double Leading Actor Award สาขาโทรทัศน์และภาพยนตร์ และได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล Golden Rooster Award สาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม ซึ่งเป็นรางวัลภาพยนตร์อาชีพที่ทรงคุณค่าที่สุด ซึ่งเป็นการยืนยันถึงทักษะการแสดงของหวังอี้ป๋อในเรื่องนิรนาม ในเรื่องแรกและปีแรกของหวังอี้ป๋อในฐานะนักแสดงหน้าใหม่ในวงการภาพยนตร์ ประวัติของหวังอี้ป๋อนั้น ยอดเยี่ยมและทรงพลังอยู่แล้ว และเขามีอนาคตที่สดใสในฐานะนักแสดง แน่นอนว่าหวังอี้ป๋อยังมีผลงานอีก2เรื่องที่รอการออกฉาย และรอการออกอากาศ และยังได้ติดตามผู้กำกับเฉิงเออเพื่อถ่ายทำหนังเรื่อง Mermaid มีรายงานว่าผู้กำกับเฉิงเออได้พาหวังอี้ป๋อไปเข้าร่วมชั้นเรียน การสร้างภาพยนตร์ที่สอนโดยศาสตราจารย์ที่ปักกิ่งฟิล์มอะคาเดมีหวังอี้ป๋อและแฟนๆของเขาได้รับการเติมเต็มอย่างมากในปีนี้ นอกเหนือจากการเปิดตัวและการโปรโมทภาพยนตร์3เรื่องของเขาแล้วหวังอี้ป๋อยังได้ร่วมกับทีมงานในการฉายรอบปฐมทัศน์และโรดโชว์ของภาพยนตร์3เรื่องในสถานที่ต่างๆ เช่นเดียวกับการประกาศรางวัลกระแสหลัก เช่น หัวเปียวอวอร์ด ปักกิ่ง International Film Festival เซี่ยงไฮ้ International Film Festival และ Golden Rooster Award นอกเหนือจากงานประกาศรางวัลของกระแสหลักแล้วหวังอี้ป๋อยังมีงานยุ่งมากในช่วงปลายปี และยังคงรักษา ความสัมพันธ์อันดีกับแพลตฟอร์มต่างๆ ท้ายที่สุดแล้ว ในฐานะนักแสดง งานใดๆไม่สามารถแยกออกจากแพลตฟอร์มหลักๆ หลายแห่งได้ ไม่ว่าจะเป็น Streaming Night ของ iQIYI Starlight Award ของ Tencent Video และ Movie Adventure Night ของโตอิน เวยป๋อ Night ในปี 2023 หวังอี้ป๋อเติบโตขึ้นและเปลี่ยนแปลงไปตลอดทาง เขาได้กลายเป็นมิสเตอร์เย่ผู้รอคอยแสงสว่างอยู่เสมอ เลยอี ผู้มุ่งมั่นกับครอบครัวและประเทศชาติ และเฉินซัว ผู้ไล่ตามความฝันในฤดูร้อนอันร้อนแรง เขาได้พิสูจน์ตัวเองด้วยทักษะการแสดงและได้นำเสนอ ตัวละคร3ตัวที่มีความแตกต่างกันอย่างแท้จริง และหวังอี้ป๋อได้กล่าวคำสุนทรพจน์ ในการรับรางวัล iQIYI ในปี 2023 ว่า อุตสาหกรรมภาพยนตร์จะฟื้นคืนชีพ และผู้กล้าจะตามกระแส ผลงานทั้ง3ชิ้น ต่างก็มีข้อดีของตัวเองและมุ่งมั่น ที่จะบรรลุเป้าหมาย มีเพียงการปีนขึ้นไปของผู้แข็งแกร่งเท่านั้น ที่จะออกจากเขตความสะดวกสบายของคุณ และเข้าสู่สนามฝึกซ้อม เรื่องราวการเติบโตด้วยความอุตสาหะของเขาเป็นเครื่องหมายอัศเจรี เมื่อเขาเขียนอย่างเงียบๆและได้รับความนิยม หวังอี้ป๋อนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมแห่งปี ในงาน Screaming Night Film ปี 2023 ในด้านดนตรี หวังอี้ป๋อได้ร้องเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องนิรนาม และเพลงประกอบการวิ่งคบเพลิงเอเชียนเกม นอกจากนี้ยังมีอัลบั้มเพลง EP Bystander โดยมี2เพลงใหม่ได้แก่ Bystander และ Everything is Lovely หลังจากได้มีการปล่อย EP นี้ได้ไม่ถึงเดือน ก็ได้ปรากฏบนชาร์ตไอจูนในต่างประเทศในอันดับที่ 7 หวังอี้ป๋อเป็นนักร้องจีนคนเดียวในหมู่นักร้องต่างประเทศ ชื่อดัง หวังอี้ป๋อมีเพลงใหม่ทุกปี ไม่ว่าเขาจะยุ่งแค่ไหน เขาก็จะมอบเวทีที่พวกเขารักให้กับแฟนๆ ซิงเกิล Bystander ถูกใช้กันอย่างแพร่หลาย ในวล็อกของบล็อกเกอร์ท่องเที่ยวรายใหญ่ วงการสตรีทแดนที่โด่งดัง และการท่องเที่ยวในฮาบิน ก็นำเพลงนี้ไปใช้เช่นเดียวกัน เรียกได้ว่าเพลงนี้เหมาะกับการท่องเที่ยวมาก เห็นได้ชัดว่าหวังอี้ป๋อได้ใช้ความพยายามอย่างมาก ในทักษะการร้องเพลงของเขา แม้ว่าหวังอี้ป๋อจะจบสาขาวิชาดนตรีเชิงปฏิบัติฮันลินอาร์ตไฮสคูลของเกาหลีใต้ ซึ่งเชี่ยวชาญด้านการปลูกฝังไอดอลชั้นนำ ในฐานะแรปเปอร์ หลังจากการเดบิวต์การร้องเพลงของเขา สไตล์ในเพลง Bystander เป็นการสร้างภาพลักษณ์ใหม่อย่างสิ้นเชิง หวังอี้ป๋อเคยร้องเพลงตั้งแต่เขายังเด็ก และมีพลังที่จะลองสิ่งใหม่ๆ ในด้านแฟชั่น หวังอี้ป๋อได้เข้าร่วมงานแสดงของ Chanel 4 งาน และงาน GQ Gala เมื่อต้นปี 2024 เขาได้รับเชิญจาก Harper Bazaar ซึ่งเป็นหนึ่งใน5นิตยสารผู้หญิงรายใหญ่ ให้ถ่ายภาพนิตยสารเปิดตัวประจำปี ใครๆก็บอกว่าหวังอี้ป๋อเป็นผู้นำเทรนด์แฟชั่นยุคใหม่ ใครจะคิดว่าหลังจากได้คว้ารางวัลและการแสดงภาพยนตร์มามากมายแล้วหวังอี้ป๋อจะได้ไปแข่งขันฮิปฮอปในซีซั่นที่ 6 รอบ final เพื่อเป็นกัปตันและแปลงร่างเป็นไอดอลระดับท็อปได้ในวินาทีเดียว นี่คือเหตุผลว่าทำไม Street Dance ซีซั่นที่ 6 จึงไม่ได้รับความนิยม โดยไม่มีกัปตันหวังอี้ป๋อเป็นผลให้รอบชิงชนะเลิศได้รับการสนับสนุนทันทีเนื่องจากการมีส่วนร่วมของหวังอี้ป๋อและตั๋วก็ถูกขายหมดในไม่กี่วินาที ผู้ชมในที่เกิดเหตุ นอกจากแฟนๆของหวังอี้ป๋อแล้ว ยังมีนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปหมาเก๊า พวกเขาซื้อตั๋วหลังจากได้ยินว่าหวังอี้ป๋อจะเต้นในการแสดงของกัปตัน นักท่องเที่ยวเหล่านี้ออกจากสถานที่จัดงานทันที หลังจากที่หวังอี้ป๋อเสร็จสิ้นการแสดงของกัปตัน ซึ่งแสดงให้เห็นเพียงว่าแสงดาวยอดนิยมของหวังอี้ป๋อนั้น ได้ดึงดูดสาธารณชนได้มากเพียงใด อย่างไรก็ตามหวังอี้ป๋อยังคงไม่ลืมความรับผิดชอบต่อสังคมของเขา เขาไม่เพียงแต่ทำหน้าที่เป็นทูตภาพลักษณ์การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมลั่วหยาง ทูตส่งเสริมพิพิธภัณฑ์ลั่วหยาง ทูตส่งเสริมกีฬาน้ำแข็งและหิมะ ทูตส่งเสริมสเก็ตบอร์ดจีน ทูตส่งเสริมนักเต้นชั้นนำของจีน ทูตสวัสดิการสาธารณะวินเรสคิว ทูตการจัดการเหตุฉุกเฉินด้านสวัสดิการสาธารณะของลั่วหยาง ทูตด้านการคุ้มครองสวัสดิการสาธารณะ เป็นต้น ด้วยตำแหน่งทูตสวัสดิการสาธารณะ เขายังได้ส่งเสริมกิจกรรมกระแสหลักต่างๆ ในปีนี้อย่างแข็งขัน การเรียนรู้จากเหลยฟาง อาสาสมัครวรรณกรรมและศิลปะ ที่เดินไปกับประชาชน ตัวแทนเยาวชนที่โดดเด่นของบริการไซเบอร์สเปซของจีน และเนื่องจากความสามารถทางธุรกิจ การเต้นฮิปฮอป และลักษณะประจำชาติที่โดดเด่น และได้มีส่วนร่วมในการส่งเสริมการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกม แสดงในวิดีโอโปรโมทเบรกแดนซ์ on Fire สำหรับหางโจวเอเชียนเกม ในวันที่ 17 กุมภาพันธ์นี้ และยังมีสารคดีเกี่ยวกับการช่วยเหลือตัวลิ่นที่ถ่ายทำในฐานะทูตการกุศลของวินเรสคิวอีกด้วยค่ะ และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ